สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม 2563 วันนี้ผมอยากจะมาพูดเรื่องคนเราเลือกเกิดได้ พอหลายคนได้ยินผมพูดว่าคนเราเลือกเกิดได้ ทุกคนก็จะแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมคนเราเลือกเกิดได้ ในเมื่อคนส่วนใหญ่จะพูดว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่สามารถทำในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อสังคมและต่อครอบครัวได้ แต่คนเราเลือกเกิดได้นั้นในที่นี้ผมหมายถึงเด็กที่กำลังจะเกิดมาใหม่ ซึ่งเราสามารถกำหนดวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดให้เขาเกิดมาได้ตามที่เราปรารถนาว่าอยากจะให้เขาเกิดมาแล้วโตขึ้นมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้ โดยใช้ตำราการดูดวงจีนเล่มหนึ่ง ซึ่งเขามีการบอกถึงกฎเกณฑ์หลักการต่างๆ ว่าถ้าเราใช้หลักการกฎเกณฑ์ของเขาแล้ว คนที่จะเกิดมานั้นก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้ แต่ถ้าเราให้เขาเกิดเองโดยปกติทั่วๆไปแล้ว มันเป็นการวัดดวงอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเด็กเกิดมาแล้ว ต่อไปในภายภาคหน้าจะร่ำรวยหรือไม่ร่ำรวยเราก็ไม่รู้ ซึ่งมันเป็นการเสี่ยงวิธีหนึ่ง ว่าต่อไปเด็กที่เกิดมาจะดีหรือไม่ แต่ถ้าเราเลือกวันเดือนปีเกิดที่ดีให้เขาเกิดมาแล้ว แล้วเขาต่อไปในภายภาคหน้า มีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้ คนที่เป็นพ่อแม่ก็จะมีวาสนาความสุขในบั้นปลายของชีวิตได้ แต่ถ้าเด็กเขาเกิดมาแล้วไม่ได้มีความร่ำรวย ไม่ได้มีตำแหน่งยศศักดิ์ ชีวิตใช้ชีวิตความเป็นอยู่ก็อย่างยากลำบาก เงินทองก็ขัดสน แล้วจะไปเลี้ยงดูให้พ่อแม่มีความสุขความสบายในบั้นปลายชีวิตได้อย่างไร ฉะนั้นถ้าเราเลือกให้เขาเกิดได้ในเมื่อเขาโตขึ้น แล้วเขามีความร่ำรวยได้ อย่างนี้มันจะดีกว่า โดยเราอาศัยเครื่องมือคู่มือที่เป็นตำราดวงจีนที่เขาได้ทำขึ้นมา บังเอิญผมได้มาเล่มหนึ่ง เป็นตำรา ผูกดวงเป็นตำราดูดวงจีน ซึ่งสินแสที่เมืองจีนคนหนึ่งเขาได้เอามา ถ่ายทอดให้เพื่อนผม แล้วเพื่อนผมก็ได้ถ่ายเอกสารมาให้ผมดู คือตำราเล่มนี้ ซึ่งมันมีความหนา600กว่าหน้า เป็นภาษาจีนล้วนๆ ซึ่งหน้าปกเขา จะเป็นรูปกุญแจ ภาษาจีนเขียนคำว่าซี ย่อมาจากคำว่าสอซี ซึ่งแปลว่าลูกกุญแจ มันมีความหมายว่าเป็นกุญแจที่ไขความลับของดวงชะตาชีวิต ซึ่งในหนังสือตำราเล่มนี้ เขาบอกไว้อย่างละเอียด พูดถึงกฎเกณฑ์ต่างๆในการใช้ แต่เป็นภาษาจีนล้วนๆ ซึ่งเพราะผมเอาไปให้พ่อผมดู แล้วพ่อผมเขาเป็นคนที่มีความรู้เรื่องภาษาจีนเก่งมาก เขาดูแล้วเขาบอกผมว่าเป็นตำราที่ดีมาก ได้ในนั้นเนื้อหาได้บอกถึงวิธีการ กำหนดให้คนที่เกิดมา แล้วมีความร่ำรวยมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ กับชีวิตประจำวันของแต่ละครอบครัว แล้วพ่อผมก็ได้อธิบายและแปลความหมายต่างๆให้ผมฟัง แล้วผมก็ได้ถอดแปลเป็นภาษาไทย หมดทั้ง600กว่าหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมเห็น คุณประโยชน์ของตำราเล่มนี้ ก็เลยคิดที่จะมาเผยแพร่ ให้คนที่สนใจได้นำไปใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวของแต่ละครอบครัว ให้ลูกหลานที่เกิดมานั้นต่อไปในภายภาคหน้า เป็นคนที่มีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้ ซึ่งต่อไปผมก็จะอธิบาย ถึงกฎเกณฑ์หลักการต่างๆที่จะใช้กับตำราเล่มนี้ ซึ่งการดูดวงจีนและการผูกดวงจีน สิ่งเหล่านี้ผมก็ได้ศึกษามาจากพ่อผม และจากอาจารย์ คนอื่นๆ ผมก็ได้เรียนรู้มามากพอสมควร และได้กฎเกณฑ์หลักการต่างๆจากอาจารย์เหล่านั้น ทั้งจากพ่อผมด้วย ซึ่งหลักการต่างๆและกฎเกณฑ์ต่างๆ เราสามารถที่นำมาใช้ กับตำราดูดวงจีนเล่มนี้ได้ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่กำหนดให้เด็กเกิดมา ตามตำราที่เรา ระบุที่เขาระบุไว้ว่า เกิดมาแล้วดีแต่ถ้าเราให้เขาเกิดมาเองตามธรรมชาติแล้ว เขาเกิดมาแล้วอนาคตโตขึ้น เขาไม่ได้ดิบไม่ดีเลย เขามีชีวิตที่ลำบาก ก็จะทำให้พ่อแม่ลำบากไปด้วยเพราะเขาไม่สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ แต่ถ้าเราให้เขาเกิดมาแล้วมีความร่ำรวย มีตำแหน่งยศศักดิ์เขาก็สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ให้มีความสุขสบายในชีวิตได้ ฉะนั้น ผมก็เลยเห็นความสำคัญของตำราเล่มนี้ ในการเป็นคู่มือเลือกให้คนเกิด เลือกให้เกิดคนเกิดได้ตามที่เราต้องการปรารถนา ให้เขาร่ำรวยมีตำแหน่งยศศักดิ์ เป็นเจ้าคนนายคนเป็นผู้จัดการใหญ่ เป็นเฒ่าแก่เฒ่าแก่เนี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ พ่อแม่หลายคนปรารถนาให้ลูก ทุกๆคนของเขาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ได้เป็นสิ่งเหล่านี้ที่ดี ที่เขาต้องการกัน ฉะนั้น คลิปต่อไปผม ก็จะมาอธิบายถึงหลักการกฎเกณฑ์ต่างๆและการขึ้นดวง โดยไม่ต้องเสียเงินเลย ผมจะอธิบายให้ฟรีๆ ในคลิปต่อไป หลังจากนี้เพื่อที่จะมาใช้กับ ตำรา ดูดวงจีนเล่มนี้ เพื่อนำมาเป็นคู่มือในการกำหนด คนที่จะเกิดมา ให้ดีได้ และ กฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้ มันก็ไม่ยากและก็ไม่ง่าย ขอให้เราหมั่นท่องจำและดู บ่อยๆซ้ำบ่อยๆซึ่งในคลิปของผมจะอธิบายไว้ คุณดูบ่อยๆดูซ้ำบ่อยๆไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนเวลาไหน ตอนไหนคุณก็สามารถดูซ้ำหลายๆครั้งได้ ดูซ้ำไปเรื่อยๆจนซึมเข้าสมองเอง แล้วหลักการอธิบายของผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยแต่ก็ มีการใช้ศัพท์ภาษาจีน ด้วยควบคู่กัน แต่มันไม่ยาก ถ้าทุกคนมีใจรักและมีความตั้งใจ ผมก็จะอธิบายให้ทราบอย่างละเอียด ซึ่งทุกคนก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ และ ผมยังมีอีกวิชาหนึ่งเป็นวิชา หลักการดูของฮวงจุ้ยผมก็ไปศึกษามา กับอาจารย์ท่านต่างๆและ ผมก็มีอยู่วิชาหนึ่งของหลักการของฮวงจุ้ย ที่เขาระบุว่า ถ้าเราใช้ทิศทาง และ กำหนดตำแหน่งประตูของบ้าน ตามที่ตำราเขาระบุ ในวิชาหนึ่งของฮวงจุ้ยนั้น ถ้าเราทำได้เราก็สามารถ อยู่แล้วมีความเจริญรุ่งเรือง ยาวนานถึง180 ปีได้ เจริญรุ่งเรืองถึงชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนชั่วโหลนเลยนะครับ แต่ต้องทำตามกฎ กติกาของตำราเล่มนั้นที่เขาระบุไว้ในวิชานั้น โดยกำหนดทิศทางและกำหนดตำแหน่งของประตูเข้าออกในบ้าน นั้น
2 นาที
แล้ว พวกคุณก็สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้จาก ดวงชะตาชีวิตและฮวงจุ้ย ซึ่งผมจะอธิบายให้อย่างละเอียดในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าทุกคนสนใจก็ตามผมมาได้ 0816256285 แปะยงนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดคำว่าติดตาม กดกระดิ่ง กดคำว่าทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ ให้กับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ